สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับในคลิปนี้เราอยู่กันที่ร้าน The Somchai นะครับอยู่ที่ซอยทองหล่อ สิบเอ็ด นะวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ trunk show นะครับเป็น trunk show ของ Liverano ที่มีจัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับปกติ trunk show เนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับแล้วแต่ช่วงเนาะซึ่งผมจะมาทำการเลือกผ้าแล้วก็ตัด sport jacket bespoke เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับบรรยากาศของ trunk show ที่ Liverano เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ โอเคครับพอเราเดินเข้าร้านมานะครับเราก็จะเจอมีเล่มผ้ามีอะไรมากมายเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณตองเจ้าของร้านก่อนดีกว่าคุณตองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาจริง trunk show มันคือความหมายนี้มันคืออะไรคุณตอง
Trunk Show สำหรับของ Liverano นะครับ มันก็คือของเราจะเป็น
อืม
Bespoke Trunk Show
ครับ
ก็คือหมายความว่าเอ่อเป็นการตัดสูทแบบเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์แล้วกัน ก็คือเอ่อทำ
ครับ
pattern ใหม่หมดเลย ก็คือทุกคนก็จะได้
อืม
pattern เป็นของตัวเอง
ครับ
เมื่อตัดสูท bespoke ซึ่งก็สำหรับ Liverano แล้วสำหรับสูทตัวแรก
อืม
เจอกับเขา สี่ ครั้ง
สี่ครั้ง
กินเวลาประมาณ หนึ่ง ปีพอดี
ครับ
สำหรับสูทตัวแรกนะครับ
อืม
ใช่
แล้วสำหรับตัวที่สองคุณตองมีอะไรแตกต่างบ้างไหม
ถ้าตัวที่สอง pattern เหมือนกัน หมายความว่า single breast เหมือนกัน หรือว่า double breast เหมือนกัน หรือว่าเป็น tuxedo เหมือนกันเนี่ย
อืม
มันก็จะข้ามขั้นตอนแรกไป
ครับ
ก็เหลือจะจะเหลือการ fitting แค่ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ delivery อีก
อืม
หนึ่ง ครั้ง อาจจะใช้เวลาประมาณ
อ๋อ
หกถึงเก้า เดือน
ครับ
โดยประมาณครับ
เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ ก็เหตุผลที่มันจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานแบบนี้ก็คือครั้งแรกมาเจอกับทางทีม Liverano ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณทากะ
ครับ
แล้วก็เป็นช่างอีกหนึ่งคน
อืม
ครั้งแรกก็คือเป็นการวัดแบบเป็นจุด เขาจะ take measurement เป็นจุดไป
ครับ
แล้วก็ทากะ คุณทากะกับคุณช่างอีกคนนึง
อืม
จะเป็นคน เรียกว่า interview แล้วกัน เราจะโดนสัมภาษณ์ว่า
อ่า
จะใส่สูททำอะไร หรือว่าจะใส่ชุดที่จะจะสั่งเนี่ยจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ครับ
ทำงาน ยืนบ่อยหรือว่านั่งบ่อยกว่ากัน มันก็จะมีคำถามแบบนี้ค่อนข้างค่อนข้างเยอะหน่อย
อืม ครับ
หลังจากนั้นคุณทากะก็จะเลือกผ้ามาให้ตามที่เราต้องการ โดยที่เลือกจาก ตรงนี้ครับทั้งหมด
ของผ้าตรงนี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
เยอะมาก
ซึ่ง เยอะมากเวลา
อืม
trunk show ครับจะมีผ้าสองแบบ ผ้าที่เป็น
ครับ
archive ของ Liverano
อืม
กับผ้าที่เป็นเอ่อ permanent หรือ seasonal เป็นผ้าใหม่ละกัน
ครับ อืม
ของแบรนด์ต่างๆ ที่ทาง Liverano ส่งมาทั้งหมด
ครับ คือทั้งหมดนี้คือทางฝั่ง Liverano อิตาลีเขาเป็นคน ship มาให้เราเองเลย
ใช่ไม่มีไม่มีจากที่นี่เลย พวกนี้ก็คือผ้าจากที่นู่นทั้งหมด
อืม
ความแตกต่างระหว่างผ้าที่เป็นคอลเลกชันพวกนี้กับผ้าที่เป็น archive ก็คือผ้าก็จะแบ่งเป็น
อืม
summer กับ winter อยู่แล้ว
อ่า อันนี้คือสีสีส
สีเขียวคือ
ี
winter
สีน้ำตาล winter ไอ้ยสีสีเขียว
สีเขียว winter
สีนี้คือ summer
summer ซึ่งความพิเศษของผ้าที่เป็น
อ่า
archive เนี่ยก็คือคุณลุงอันโตนิโอ ริเวราโนกับคุณทากะ
อืม
เขาได้สะสมผ้าพวกนี้ทุกๆคอลเลกชัน
อืม
หมายความว่าผ้าไหนสวยเขาก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อน
ครับ
หรือว่ามีคนมาเสนอขายผ้าเขาเป็นผ้าวินเทจผ้าเก่าๆเลยอย่าง Zegna vintage Loro Piana vintage หรือว่าแม้จะเป็น Dormeuil ที่เป็น Sporttex ที่ตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างที่อยู่ในกองนี้
ครับ อืม
ใช่อันนี้ก็คือหนึ่งใน
ความพิเศษ
ความพิเศษละกันของของ
เออ
Bespoke กับ Liverano นอกจากโอเคการที่คุณทากะเขาแนะนำผ้าด้วยประสบการณ์ที่เขาทำกับ Liverano มาแล้ว สิบเจ็ด ปีเนี่ย
อืม
เขาก็เจอคนทั่วโลกหมดแล้วแต่งตัวให้ผู้ชาย
มาทั่วโลกแล้ว ทุกสไตล์ทุกรูปแบบทุกทุกสัดส่วนหุ่นมาละ
มาทั่วโลกแล้ว ก็อาจจะไม่ทุกอันแต่ว่าครอบคลุมค่อนข้างครอบคลุมอยู่
เออ อืม ครับ
เออแล้วก็ทำกับเราที่เมืองไทยมาตั้งแต่ สองพันสิบหก
ตอนนี้ก็หกปีละ
หกปีละ เพราะฉะนั้นคุณทากะก็จะค่อนข้างคุ้นชินแล้วกับลูกค้าประเทศไทยแล้วก็
อืม
climate ในเมืองไทยว่าโอเคความร้อนเป็นยังไงฝนตกทากะเขาเจอทุกหน้าแล้วในเมืองไทยอะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนที่แนะนำเรื่องผ้าแล้วก็สไตล์
ครับ
ได้ค่อนข้างดี
จากโจทย์ที่เราคุยกับเขาไป
ใช่
ว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์ยังไงเอาไปใส่ใช้ทำอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกค้าคนที่มา trunk show ครั้งแรกก็ยังมีมา trunk show ครั้งนี้อยู่
อืม
<laughs> ซึ่งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
อ๋อ เห็นที่คุณตองลงในอินสตาแกรมใช่ไหม
ใช่คนนั้นเป็นคนสิงคโปร์ครับก็ยังมาอยู่หรือว่าคนไทยบางบางท่านก็ยังมาอยู่นะตั้งแต่ครั้งแรก
ที่ลูกค้า อ๋อ อันนี้ก็เป็นโซนแรกเป็นโต๊ะที่อยู่ตรงกลางร้านนะที่เราพอเราเดินเข้ามาเราจะเห็นแบบกองผ้าเรียงกันเป็นตับเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาเรามาดูบรรยากาศรอบๆร้านดีกว่าว่าในบรรยากาศ trunk show เนี่ยจะมีอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะมีทั้งสูทที่เสร็จแล้วที่ลูกค้ายังไม่รับกลับแต่เป็นสูท bespoke นะฮะแล้วก็จะเป็นพวก
อืม
fitting garment อย่างพวกนี้
ครับ
หรือว่าแบบนี้ที่ถูกส่งมาทุกครั้งที่มี trunk show แล้วก็มามีการ fitting พอ fitting เสร็จเราก็จะต้องส่งกลับไปที่อิตาลี
อ่า
ทุกครั้งก็จะที่มี trunk show ก็จะเป็นการ fitting แบบนี้ครับส่งไปส่งมาส่ง fitting garment ก็คือทุกอย่างถูกทำที่นู่นทั้งหมด
อ่า ครับ
แล้วก็ส่งมา
อืม
ถ้า ลูกค้าบางท่านที่มารับสูทเสร็จแล้ว แต่พอเรา fitting คุณทากะ fitting แล้วมันไม่พอดี เขาก็จะขอกลับไปแก้ใหม่
อ๋อเขาไม่เขาไม่ยอมปล่อยให้ใส่กลับไป
ใช่ เมื่อไหร่ที่คุณได้สูทกลับบ้านไปเนี่ยแสดงว่าเป็นสูทที่เอ่อมันพอดีกับตัวคุณแล้ว
อืม
แล้วผ่านเรียกว่าผ่าน คิว ซี แล้วกัน
ครับอืม
ครั้งสุดท้ายกับคุณทากะ แล้วก็ช่างอีกท่านหนึ่ง
อ่า
ซึ่งคิดว่าครั้งหน้าสถานการณ์ปกติไม่ต้อง quarantine ไม่ต้องอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับ คิดว่าน่าจะมาสองคนเหมือนเดิม
ลืมบอกเพื่อนๆไปว่ารอบนี้จะเป็นการ fitting แบบ virtual fitting trunk show ใช่ไหมก็คือจะเป็นจะมีคุณทากะบินมาคนเดียว แล้วก็จะมีการมอนิเตอร์โดยคุณวิตโตริโอกับคุณลุงแอนโตนิโอ Liverano ด้วยตัวเอง
ใช่
จะเป็นการการดูผ่านกล้อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ่า
แล้วก็ถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็คือพยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุด
ครับ
ของลูกค้าแต่ละท่าน อาจจะกินเวลาเยอะกว่าปกติหน่อย เพราะปกติเราอาจจะทำแค่ สามถึงสี่ วันแต่ว่าทีนี้พอเราทำ
ครับ
virtual trunk show จะต้องการทำ fitting ต้องหลังบ่ายสามทุกวัน
อืม
เพราะว่าที่นู่นเพิ่งจะเก้าโมงเช้าใช่ไหมฮะมันก็เลยยืดไปถึง
ครับ
ห้า วัน ตอนนี้เราก็คือทำ
อืม
trunk show ทั้งหมด ห้า วัน
โอเคอันนี้ก็จะเป็นสูทที่รอ fitting หรือว่าสูทที่รอลูกค้ามารับกลับ
ใช่ อันนี้บางตัวที่เราจะต้องส่งไปให้เขา
อ่า
หรือบางตัวที่เสร็จแล้วแต่ว่า
อืม ครับ
อาจจะมีการแก้นิดหน่อย
ครับ
แขนอาจจะยาวไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะต้องเอาของกลับไปแก้
อันนี้ของผมเอง คือเป็น fitting ที่สอง
ใช่
ก็คือรอบหน้ามาปั๊บก็จะเสร็จเลย
เสร็จเลยทั้งตัว Bespoke ก็คือนอกจากการเป็นการทำสูท pattern ของลูกค้าแต่ละท่านแล้วครับ
อืม
มันก็คือการใช้มือทำทั้งตัว
ครับ
ไม่มีการใช้เครื่องเลยนะฮะ
อืม
เห็นได้ว่าอย่างพวก detail รายละเอียดพวกนี้ เป็นผ้า โอเคมีเป็นผ้า canvas หางม้าแหละครับ แต่ว่าวิธีการทำข้างในวิธี pattern ของเขา
อืม
และความละเอียดและทิศทางของการเดินเส้นด้ายพวกนี้
ครับ
มันก็ต่างกัน
อืม
ในแต่ละร้านนะฮะ
ฮะ
ใช่ ฉะนั้น Liverano เขาก็จะมีสไตล์ของเขา
ครับ
ที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างเงี้ยกระดุมสาม
อืม
สามเม็ด three button roll two แต่ว่าไอ้จังหวะที่เขา roll เนี่ยไอ้ตรงที่เขาเย็บตรงเนี้ยมันค่อนข้างสำคัญว่ามันไปถึงจุดไหน
อืม ครับ อืม
ใช่ เพราะว่าอย่างเจ้าอื่นก็อาจจะต่ำกว่าหรือว่าอะไรจังหวะก็จะไม่เหมือนกัน
ความสวยงามของสูทของแต่ละเจ้าก็มองไม่เหมือนกัน
ใช่ว่ากระดุมเม็ดตรงกลางตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็จะค่อนข้าง define ภาพรวมของทั้งหมดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้จะเห็นได้ชัดว่าของคุณเป้เนี่ยตรงนี้ที่เขาขีดไปอย่างเงี้ยก็คือไหล่ขวาตก ตอน fitting เนี่ยคุณเป้อาจจะไม่เห็นนะเขาโอเค
อืม
ข้างขวาอะไรตก ตรงนี้ก็จะต้องเปิดขึ้นหน่อย
อืม
เพราะว่าตึง
ครับ อ้วนขึ้นนั่นแหละพุงหลังมันออก
ตอนนี้ที่ต้องเปิดออกก็คือเพราะว่าพุงพุงแอลกอฮอล์
เออ ผมไง
กับกินข้าวดึกไปหน่อย
ผ้าก็จะเป็นอย่างที่เราได้เคยคุยกันอะจะเป็น วูผสมโมแฮ วูเจ็ดสิบสามแล้วก็โมแฮยี่สิบเจ็ด อ่าเป็นสี navy blue ที่แบบไม่ได้มืดมากแต่ว่าก็ไม่ได้สว่างมันเอาไปใส่กับงานที่แบบ งานกลางคืนก็ได้งานกลางวันก็ได้อ๋อใส่ค่อนข้างง่ายสีประมาณนี้ความสว่างประมาณนี้เนาะ
ใช่ ได้ใส่บ่อยชัวร์ถ้าถ้าจำเป็นจะต้องใช้นะ
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวแรกๆที่ถ้าคุณเป้ไปงานอะไรที่เป็นทางการหน่อย
ครับ ครับ
อาจจะได้หยิบมาใส่ค่อนข้างบ่อย ก็มีทั้ง double breast ถ้าจะ double breast ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ของผม
อ่า
ผมไม่เคยมี double breast เหมือนกัน Liverano
อ่า
เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลา หนึ่งปีเท่ากับคนอื่น
ก็คือ double breast จะเป็นการ fitting ใหม่
ใช่ใหม่ทั้งหมดไม่ไม่นับตัวที่เราเคยตัดไปแล้วเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยคราวหน้ายังไม่ได้เพราะว่าผมผอมลงผมผอมลงผมผอมลง
อืม
ก็เลย ก็เลยจ่อยไป อาจจะต้องอีกครั้งหนึ่งมี fitting ครั้งที่สามนี่ก็รออยู่ครับ
ครับ
อันนี้เป็นผ้าวูซูเปอร์ร้อยห้าสิบธรรมดาเลย
ครับ
คิดว่าน่าจะใส่สบายหน่อย
อืม
อืมก็ใส่อยู่ที่ร้านตอนกลางวันอะไรเงี้ยไม่น่าร้อนเท่าไหร่ใช่น่าจะเบาแล้วก็
ครับ
ค่อนข้าง ระบายอากาศ ไม่ยากมากเท่าไหร่อืมตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะสูททำงานนี่แหละครับ
อืม ลายเล็กๆมันจะเป็นแบบ houndstooth ด้วยนะเป็น houndstooth สีเข้มๆแล้วก็สลับกับ
ใช่
window pane
จริงๆดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคุณเป้มันคนมันเป็นแบบ
เฮ้ เอ้ยเออว่ะ
เลขเป็นบวกบวกเหมือนกันนะ
เฮ้ย โอ้เออว่ะเออว่ะใช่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 
<laughs> ใช่ อันนี้จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของ Liverano คือเวลาการเลือกผ้าเนี่ยผ้าที่เขามีสต็อกไว้
อืม
มันจะเป็นผ้าที่ดูไกลๆอาจจะเป็นสีเดียว แต่พอมาใกล้ๆเนี่ยมีdetail
อืม
ค่อนข้างเยอะ มีความดูไกลๆ subtle แต่เข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ
ครับ
อันนี้เป็นสไตล์อันโตนิโอ
อ่า อื
โดยที่อาจจะเป็นสีค่อนข้างเรียบหน่อย
ม
แล้วเขาก็จะ เล่นกับพวก accessory ต่างๆ necktie pocket square
ครับ อืม
อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือ Liverano สไตล์ไม่ใช่แค่วิธีการ ตัดแต่เป็นวิธีการเลือกผ้าด้วย
ครับ
อืม
ตัวนี้คือคุณตองเลือกเองปะหรือว่ามีคุณลุงเลือกให้ช่วยเลือก
ก็ กับคุณทากะแหละ
เขาช่วยกันเลือก
เพราะว่าผมก็อยากได้ double breast ตัวแรกอะไรเงี้ย
ครับ
คุณทากะก็เลยโอเค ผมอยากได้แบบ window pane นะ ทากะเลือกให้หน่อย เขาก็มี choice ให้ประมาณ สามสี่ choice อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ค่อยเลือก จากหลังจากนั้น คุณทากะก็จะ ช่วยได้เยอะ ตัด choice เรียกว่า
อืม
ลดความเสี่ยง
อ่า
ให้เราแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการตัดสูทเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุณทากะก็จะเข้ามาอยู่ใน
ครับ ครับ อืม
สมการที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น แล้วก็เหมาะกับเรามากขึ้น
อ่า โอเคครับเพื่อนๆ คือต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วอ่ะ เล่มผ้าจะถูกส่งกลับไปพอ trunk show เสร็จ แต่ว่ารอบนี้ก็คือมีลูกค้าหลายคน request มาว่า อยากดูผ้ายังคือยังมามาวัน trunk show แหละแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกผ้าอะไรใช่ไหม
ใช่ หรือว่าบางคนอาจจะวัน trunk show อาจจะมีเวลาไม่เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ fitting เสร็จแล้วต้องรีบกลับเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยผมก็เลยขอให้คุณทากะเขาทิ้งไว้ก่อน
อืม
ก็คือหมายถึงจริงๆเราเราต้องส่งตามกลับไปเลย แต่ว่าเนี้ยขอเอาไว้ที่นี่หนึ่งอาทิตย์
อืม ครับ
เพราะจริงๆผ้าพวกเนี้ย จำเป็นจะต้องไปอยู่ที่ร้านหรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องอาจจะต้องไปทำ trunk show ที่อื่น
ครับ
พวกนี้ก็จะวนไปเรื่อย
ไปทุกที่เลยใช่ปะทุกประเทศเลย
ไปทุกที่ใช่
อ่า
แล้วก็หายไม่ได้แน่นอนอันเนี้ย
เออ
คือโอเคมีตัวอย่างผ้าอยู่ในร้านแหละครับผ้าจริงๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดมันหายไปเนี่ยเขาก็จะจำเป็นจะต้องไปนั่งตัด
ครับ เออทำ sample ใหม่
อันใหม่ ใช่ซึ่งเขาอาจจะไม่รู้ด้วยว่าอะไรหายบ้าง
อืม เออ
เพราะในในร้านผ้าเยอะมาก
คือจุดประสงค์ของผมวันเนี้ย ที่มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือหลังจากเสร็จ trunk show มาวันหนึ่งเนี่ยผมเกิดอาการเซียนขึ้นมา ผมเกิดอาการเซียนขึ้นมา อยากมาดูผ้าไอเดียคืออยากได้ sport jacket หนึ่งตัว เป็น sport jacket ที่ต้องไม่มีผ้าในในเล่มผ้าที่มีมีอยู่ในปัจจุบันอะ เป็นผ้าที่ไม่ซ้ำ pattern ไม่ซ้ำแล้วก็สีมันต้องต้องแรดนิดนึงอะ
อืม
สีที่แบบ แตกต่าง แต่ว่าต้องยังสามารถหยิบมาใส่ได้ง่ายอยู่ คือใส่ได้ตลอดแบบโดยที่แบบไม่เขินเกินไป เพราะฉะนั้นโจทย์ที่ผมได้มาเนี่ยมันก็จะตกอยู่ในแบบ range ของผ้าที่เป็น vintage archive
อ่ะใช่ครับ
ใช่ไหมผ้า summer
ผ้า summer
ผ้า summer เออ
สีน้ำตาลสีสีเทาน้ำตาลเนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็ในพวกนี้โอเคอาจจะมี อย่างเล่มนี้เป็นเล่มสูท
อืม
ผ้าสูท
ครับ
ซึ่งผ้าพวกนี้เอาจริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สามารถ ตัดสูทได้หนึ่งตัว
ว้าว อ๋อคือที่เราเห็นในเนี้ยก็คือมีตัดได้หนึ่งตัวแล้วก็จบ
จบเลยไม่มีแล้วใช่
หมดเลยแล้ว อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้มันยิ่ง มีความพิเศษละกันสำหรับ trunk show ผ้าเนี้ยอาจจะเป็นผ้าตัวนี้เป็นผ้าเซนย่า
ครับ
เซนย่าวินเทจ
อืม
ซึ่งพอเราพลิกมาดูข้างหลังเขียนว่า สามขีดสี่
ครับ
แปลว่าเหลือแค่ สามจุดสี่ หลา
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือสูท กางเกงแจ็คเก็ตกับกางเกงจบละ อันนี้ก็สำหรับคนคนเดียวเพราะฉะนั้นความการที่จะไปซ้ำกับคนอื่นค่อนข้างยาก
อืม ครับ
ใช่
อืม
แล้วยิ่งถ้าเกิดเราเลือกลายที่ที่มีความเป็นเฉพาะตัวอะไรเงี้ยมันก็มันก็แทบจะ ไม่มีคนอื่นมีเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ผ้า liverano อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะเลือกอะไรที่ ที่มัน ไม่เหมือนคนอื่นแหละ
อืม
คือตามสไตล์ของเขา
ครับ
คือ ฉะนั้นเราก็จะไม่เห็นผ้าพวกนี้ใน bunch ปกติ
ครับ
เท่าไหร่
อืม
ใช่ อาจจะเป็น โรงงาน เดิมๆก็ได้แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ผลิต ผ้าแบบนี้ในช่วงนี้
ครับ อืม
อืมถ้าเราอยากได้น้ำเงินที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย
อ่า
โอเคอันนี้จะมีน้ำเงินมีเทามีทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมด
ครับ อืม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่อยากได้สีน้ำเงินใส่ทั่วไป แต่ไม่อยากเหมือนคนอื่นมันก็จะมี option เนี่ยพวกนี้ได้อยู่
ก็จะมี detail เล็กๆน้อยๆที่แตกต่าง
ใช่
เหมือนกับ
ดูไกลๆอาจจะเป็นสีน้ำเงิน
เออ
มาดูใกล้ๆก็เรียกว่าอะไรมี element of surprise นิดหน่อย
อ่า
อื ม นี่คือ philosophy ของ Liverano ด้วยแล้วกัน
อืม
อืม subtle
ครับ
elegant แต่ว่ายังสนุกอยู่ ถ้าอย่างเล่มนี้ โอเค เล่มนี้จะเป็นเล่มแจ็คเก็ตละ
เมื่อกี้สูทอันนี้เป็น sport jacket
เมื่อกี้สูท sport jacket
อ่า
ก็จะมีลายที่ที่แตกต่างกัน
อืม ก็คือเหมือนกับไอตัวตัดสูทผ้าตัดสูทเลยก็คือ
นะครับ
พอเปิดมาข้างหลังก็จะมีแบบเหลือแค่ สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า ประมาณเนี้ย
พวกนี้ก็จะเหลือน้อยกว่าด้วยเนี่ย
ใช่ไหม สองจุดสาม
สองจุดสาม
อืม
ใช่ สองจุดสาม พวกนั้นจะเหลือประมาณ สามจุดสี่ อย่างเงี้ยก็คือแจ็คเก็ตตัวเดียวเท่านั้น
ครับ
ใช่
ถ้าผมจิ้มเอาตัวนี้ปั๊บ ไอ้ผ้านี้ก็จะถูกเอาออกจากบันไป
ถูก ดึงออกไปใช่ ถูกดึงออกไปแล้วก็
<laughs> เอ อ
แม็กเข้าไปในเล่มที่เป็นเล่มออเดอร์เนี่ยครับ ก็จะมีผ้าที่หลากหลาย composition ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางอันก็คงไม่ได้เขียนว่า composition อะไร ก็ต้องอาศัยการจับเอา
อืม
หรือว่าคุณทากะเขาเห็นภาพพวกนี้หมดแล้ว
ครับ
เห็นเป็น
เป็นภาพแบบเป็น
เป็นผ้าจริงๆ ใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้แล้วว่าวิธีการที่มัน
อ่า
drape เข้าไปกับตัวเป็นยังไง เอฟเฟกต์เป็นยังไง
ครับ อืม
ใช่ เพราะฉะนั้น เอ่อ เวลาเรามา fitting เนี่ย ความคิดเห็นของคุณทากะก็ค่อนข้างมีมีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเรียกว่าอะไรไม่ผิดพลาดเยอะ
ก็คือเชื่อเซียนดีกว่า
ขนาดนั้น ใช่
<laughs> เออ
คุณเป้ลองดูว่า เป็นยังไง
ใช่
ที่ที่อยากได้
สีเยอะมาก
อันนี้
อันนี้ก็สวย
แต่ว่าใส่ได้ไม่บ่อย
ใช่ ใส่ได้บ่อย
ตกไปอันนี้
เออ
อ่า อันนี้
อ่า ตัวเนี้ย คือต้องบอกก่อนว่าวันจันทร์ที่ผมมาเปิดเล่มผ้า ผมถูกใจผ้าหลายสีมาก ใช่ไหมคุณตอง
ใช่ใช่
ผมผมติ๊กมาว่า เอ้ย อันเนี้ยน่าจะมีโอกาสที่เข้า criteria ที่ว่าเป็นผ้าที่แปลก แต่ว่าเรื่องใส่ง่ายหรือว่าการการ drape อาการของแจ็คเก็ตพอออกมาแล้วเนี่ยผมไม่รู้ ก็เลยต้องตอนนั้นนะฝากคุณตอง double check กับคุณทากะอีกรอบหนึ่งว่าถ้าผมเลือกผ้าเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็โจทย์ประมาณเนี้ยโอเคหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็ที่คุณตองส่งรูปมาให้ก็คือทากะฟันมาแล้วว่ากับคุณลุงแอนโตนิโอช่วยเลือกผ้าแล้วก็ช่วยฟันว่าเฮ้ยจะมีอยู่ประมาณสองสีสองผ้าที่โอเค
ใช่ จากประมาณสี่ option เนาะที่คุณเป้เลือกไป
ใช่ใช่ประมาณนั้น
สี่ห้า option
ครับ
แล้วก็คุณทากะกับคุณลุงก็บอกว่าอันเนี้ยน่าจะใส่ง่ายที่สุดใน
อืม
ในบรรดา option ที่เราส่งไป
ครับ
แล้วก็ส่งรูปคุณเป้ไปให้เขาดูด้วยว่าเนี่ยคุณเป้ทำอาชีพแบบนี้นะ
อ่า
ก็ชอบเสื้อผ้าชอบเอ่อ classic menswear แล้วก็สั่งตัวแจ็คเก็ตเออสูทสีน้ำเงินไปแล้วหนึ่งตัว
อืม
แล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยตัวเนี้ยตัวไหนที่จะเหมาะคุณเป้เขาก็บอกว่าโอเคอันเนี้ยน่าจะใส่ง่ายที่สุดแหละ
อืม อืม
ในบรรดาที่คุณเป้เลือกไปเพราะว่าสีเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เออซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะ mix กับกางเกงชีโน่ก็ได้ เพราะว่ามันก็จะมีสีครีมครีมหน่อย หรือว่าใส่กับกางเกงสีเทา
ครับ อืม
ก็ได้ หรือว่ากางเกงสีน้ำตาลก็ได้นี่ค่อนข้าง
ค่อนข้างหลากหลาย
ไม่ได้ยากมากจนเกินไป ถาเทียบกับอันอื่นที่คุณเป้เลือกไปนะ
อื้ม เออเนี่ยถ้าดูถ้าดูกันใกล้ๆ อันเนี้ยผ้าตัวเนี้ยคือผ้าที่เป็นตัวสีหลักอะมันจะมีสองสีใช่ไหมคุณตองมันจะเป็นสี off-white สีครีมครีม เป็นตารางแล้วก็ไอตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นสีแบบสีเหมือนกับ turquoise สี aqua เขียวๆ
ประมาณนั้น
ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าเป็นสีที่แปลกไม่ค่อยจะซ้ำใคร
หาตัวจับยากอยู่ตอนนี้
เออหาซ้ำยากหาคนใส่ซ้ำยาก แล้วก็
ใช่
สีไม่ได้ เยอะจนเกินไปจนแบบหยิบมาใส่ยาก
ใช่
อืม
แล้วก็ composition ผ้าตัวนี้ ก็คือ wool silk linen
อืม
ใช่ ซึ่งก็เป็น composition ผ้าที่ค่อนข้าง casual อยู่
ครับ
เนาะ wool อาจจะเยอะหน่อย
ใช่ อืม
น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ
ครับ
ก็ถือว่าจริงๆแล้วค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่ แจ็คเก็ตก็น่าจะทิ้งตัวได้ค่อนข้างโอเคตัวนี้
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่าเราน่าจะสั่งเป็น half lining
อ่าครับจริงๆถ้าส่องแสงดูอ่ะมันจะเห็นเป็น
เนาะ
เป็นแบบเป็นรูๆช่องว่าง
นิดนึงครับใช่
ระหว่างเนื้อผ้าอยู่ ก็คือไม่ได้ร้อนมาก
ไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้ open weave เหมือน hopsack
อืม ครับ
อะไรพวกนั้นเพราะว่ามันเป็น wool silk linen
อืม
wool ก็มีความแข็งแรงแต่ว่า silk กับลินินเนี่ยพอมันไม่ได้เป็นเส้นใยสัตว์แบบไม่ได้เป็นเส้นใยแกะหรือว่าแพะอะไรเงี้ย
ครับ
วิธีการที่เขาทอมันต้องชิดมากกว่าเดิมหน่อย
อืมอืม
อืมมันไม่สามารถทอห่างได้
ครับ
เหมือน hopsack หรือว่า two ply four ply เนาะที่มันเอาเส้นใยแกะมาพันก่อนแล้วค่อยทออะไรเงี้ยอืม
อืม ครับ อืม
แต่ก็ยังถือว่าเป็น ผ้าที่คิดว่า ใส่เมืองไทยได้อยู่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่
อืม ครับ
ถ้าร้อนก็ถอด
อืมถอด
ทากะบอกใช่
ถอดอะไรนะ
ถอดแจ็คถอดแจ็คเก็ต
อ๋อถอดแจ็คเก็ต
เคยมีลูกค้าถามเฮ้ยถ้าเกิดร้อนทำยังไงดีอะไรเงี้ยจะร้อนไหมอืมร้อนก็ถอด
อ่าร้อนก็ถอด <laughs> อ่า
อืมแก้ปัญหาไม่ยาก
สรุปคือพอคุณลุงกับคุณทากะฟันมาให้ผมละสีนี้ ก็เลยโอเค เป็นการตัดเป็น sport jacket ตัวที่สอง ของ Liverano อ่าก็จะเป็นตัวนี้ราคาของ Liverano Bespoke เนี่ย
ครับ
ราคาจะขึ้นอยู่กับอะไรอะอย่าง sport jacket ก่อนก็ได้
sport jacket เนี่ยครับราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ก็จะเป็นผ้า เกือบทุกตัวนะครับ
อืม
ยกเว้นผ้าที่เป็นแคชเมียร์ จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจะอยู่ที่
อืม ครับ
สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ใช่
แคชเมียร์แพงสุด
ถ้าสำหรับแจ็คเก็ตเนี่ยราคาแค่นี้
ครับ
มีอยู่สองราคาเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ใช่ แล้วก็สำหรับสูทเนี่ยเ, เริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ความละเอียดผ้าละ ก็คือซูเปอร์หนึ่งร้อยห้าสิบซูเปอร์หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
อะไรเงี้ยครับถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
เลขซูเปอร์ยิ่งเยอะก็คือจะราคายิ่งสูงขึ้น
เมื่อไหร่ที่พอผ้ามันละเอียดมากขึ้นแปลว่าเส้นเส้นมันถี่ขึ้นเนาะ
ครับ
พอเส้นถี่ขึ้นเนี่ยราคาผ้ามันก็จะสูงขึ้น
อืม
อยู่แล้วตามปกติ
อ
ใช่ซึ่งจื
ม
ริงๆแล้ว ราคาผ้าที่สูงเนี่ยหรือผ้าที่ราคาสูงเนี่ย
อืม
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตัดสูทมาแล้วจะเหมาะ
อืม
กับคนคนนั้นหรือว่าโอกาสที่คนคนนั้นจะไปอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันบางคนอาจจะอย่างคุณทากาเนี่ยก็ชอบร้อยสามสิบ
อืม
ไม่ชอบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อืม
เพราะว่ามันละเอียดเกินไป
ครับ
อืมก็อันเนี้ยก็อยู่ที่แต่ละคนด้วยแล้วก็อยู่ที่คุณทากะด้วยว่าเขาจะจะเลือกแบบไหนให้แล้วเขาคิดว่ามันเหมาะกับใครบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าสูทอิตาเลียนเนี่ยด้วยความที่ทุกอย่างมัน soft ทุกอย่างมันเบาไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องเลือกผ้าที่มี structure นิดนึง balance กับการไม่มี structure ของตัวสูทแต่ออกมาเป็น combination ที่ค่อนข้างโอเค
อืม
แต่อย่างสูทอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดมี padding เยอะๆมีมีของเสริมเยอะๆ
อืม
แล้วเราไปเลือกผ้าที่มี structure เยอะๆมันก็จะทำให้สูทดูแข็ง
อืม
จนเกินไปอันนี้อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับไม่ได้มาจากทากะหรือคุณอันโตนิโอ liverano บอกมาอะไรเงี้ย
ผมก็โดนไอตัว sport jacket ผ้าตัวนี้ไป แต่เวลาตอนนี้คือผมได้คือผมตัด bespoke เป็นสูทตัวแรกไปแล้ว ตรงนี้ก็คือรอรอประมาณ หกเจ็ด เดือน ก็คือมี fitting หนึ่งครั้ง
fitting หนึ่งครั้ง
รอบหน้าก็เสร็จมาเลย
ใช่
อ่า ได้ใส่เร็วแล้ว
ไม่เกินปีนี้ครับประมาณ
ช่วงตุลา
ตุลาใช่ตุลาน่าจะตุลาน่าเขาน่าจะกลับมาก็คือหลังจากนี้เขาจะกลับมาเดือนเอ่อ
อืม
July
ครับ
ต้น July กรกฎาต้นกรกฎาครับ
ครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตุลาแต่ทีนี้คุณเป้ต้องเลือกอันนี้นิดนึงให้ผมว่าคุณเป้อยากได้กระเป๋าแบบไหน
อืม อ๋อ เออ ยังไม่เลือกเลยนี่หว่า
ยังไม่ได้เลือก
เออ <laughs> เออว่ะ
กระเป๋าแบบไหนแล้วก็มีเว้นหรือเปล่า
เออเออ
half lining หรือเปล่า
ครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็น option ที่ option หลักแหละที่ที่เราเลือกได้สำหรับ Liverano ส่วนหลังจากนั้นนอกจากนั้นก็คือเป็นสไตล์เขาละ
ครับ
กระดุมเขาก็จะเลือกให้
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น process หลังจากที่เราเลือกผ้าเสร็จนะฮะ ผมเลือกผ้าเป็นนี่เนาะ เป็นตัวเนี้ยเนาะ ทีนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง detail กันว่า detail แต่ละจุดบนตัวแจ็คเก็ตเนี่ย เราเลือกอะไรได้บ้างนะ มาคุณตองครับ เอาเลย
ก็เอ่อนี่ชื่อคุณเป้นะครับ
ครับ
มี
เปสุดหล่อ เปสุดหล่อ แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นเหมือนกับเป็นแผ่นที่เอาไว้จด detail ของ
ใช่
bespoke แต่ละตัว
ซึ่งปกติจะเป็นคุณทากะจด
เนาะ อืม
เนาะถ้าถ้าใน
ในทั้งโชว์
ช่วง trunk show
ครับ
แต่ว่านี่ผมก็เป็นตัวแทนคุณทากะมาจดให้ก็ก่อนอื่นก็คือถ้าคุณเป้เลือกอันนี้ผมก็ต้องเขียนไปว่าโอเค
อืม อ่า
ถ้าตามภาษาเขาก็คือ giacca นะ giacca
จักคาคือแจ็คเก็ตใช่ไหม
แจ็คเก็ต
อ่า
แล้วก็ผ้าตัวนี้แล้วก็อันนี้ก็จะต้องขีดเพิ่มเป็นแจ็คเก็ต
อืม
liverano เนี่ยตัดได้ทั้งหมดตัดกางเกงอย่างเดียวก็ได้ตัดสูทตัดเวส
อืม
ตัดแจ็คเก็ต เอ่อ outer jacket
อืม
อืมแจ็คเก็ตหน้าหนาวเนาะแล้วก็ overcoat ก็ได้
ครับ
ตัด morning suit ก็ได้ ตัด tail
อืม tail ด้วย เอ
tail ก็ได้
อ
แล้วก็ตัดทักซิโดส่วน measurement เนี่ยผมไม่ต้องวัดแล้วเพราะว่ามี measurement เก่าของคุณเป้อยู่แล้ว Liverano เขาเก็บไว้อยู่แล้ว
ครับ
ส่วนที่ผมต้องการเนี่ยก็คือเราจะเอาเป็น single breast three row two
ครับ
three row two นะ ครับ
three row two single breast
แล้วก็ two side vent
double vent อ่า two side vent ครับ
double vent two side vent แล้วก็ half lining
ครับ half lining
เนาะ เป็นแจ็คเก็ต half lining
อืม จะได้แบบใส่แล้วสบายสบายตัว
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเลือกกระเป๋า
ครับ
อันนี้เราคิดกันไว้ว่าน่าจะเป็น jet pocket เนาะ
ครับ
จะได้ดูเรียบหน่อย เพราะสไตล์ Liverano เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็อยากให้ทำ
อืม
jet pocket อยู่แล้ว ด้วยความที่ front dart ไม่มี
อืม
pattern อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้ที่คุณเป้เลือกเนี่ย
ครับ
มันก็จะมี pattern เพราะฉะนั้นไม่มี front dart เนี่ย pattern ไม่ไม่ถูกรบกวนอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอเป็น jet pocket เนี่ยมันจะยิ่งกลายเป็นเหมือนเป็นแผ่นเดียวกันไปหมดเลย
อืม
อืมเพราะฉะนั้น
ครับ
จริงๆผมก็แนะนำให้เป็น jet pocket แหละครับ
ครับ
without flap นะฮะ ลองปรึกษาเขาเพิ่มเติมก็ได้ว่าเขาจะเลือกกระดุมแบบไหนให้
จริงๆก็เชื่อเขาดีกว่า
ถ้าให้ผมเดาเขาก็น่าจะเลือกเป็น
เออ
horn
หอนอืม
สีน้ำตาลแหละ
ครับ
คิดว่านะอืม
น้ำตาลที่สว่าง
น้ำตาลที่สว่างขึ้นหน่อยใช่
สว่างสว่างหน่อย อืม
ไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้มมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับ
แต่คิดว่าอาจจะเข้มกว่าตัวผ้านิดหนึ่งเพื่อคลุม
อืม
เพราะไม่งั้นมันสว่างหมดเลย
อืม
ถ้าตามสไตล์เขาอะนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยค่อยดูอีกทีถึงว่าเขาจะเลือกอะไรให้เรา ก็ที่จริงก็
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคหมดแล้ว
จบแล้วแล้วก็เราก็จะต้องอันนี้ครับตัดได้ตัวเดียว
สองจุดสี่ เมตร คือผ้าที่เหลืออยู่แค่นี้เลย
ใช่ ไม่มีใครใส่ซ้ำ
อ่า
คุณเป้แล้ว เราก็ต้องดึงออกมาครับแล้วก็แปะไว้
เฮ้ย อ่า
อันนี้ก็คือมีคนเอาไปแล้ว
อืม
อันนี้ครับ ก็เป็นการจบการสั่งออเดอร์ bespoke
แต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งจะเคยแบบมา fitting เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกก็คือต้องต้องมาตอน trunk show ตอนที่ทากะเขามาด้วยต้องวัดตัวต้องอะไรให้เสร็จก่อน
ใช่ใช่ ใช่
มาสั่งงี้ไม่ได้
เจอผมไม่ได้ อันนี้คือต้องเป็นคนที่สั่งไว้แล้ว
<laughs> เคยมีตัดไปแล้ว เออ
เคยตัดแล้วเคยวัดตัวแล้วแล้วกัน เรียกว่าเคยวัดตัวในสไตล์นี้แล้ว
อืม ครับ
เนาะถ้าเกิดคุณเป้จะตัด double breast เนี่ย ผมก็
ก็ต้องตัดเป็นวัดตัวใหม่
รับออเดอร์ไม่ได้
อืม
คุณทากะต้องเป็นคนวัด
ครับ
หรือว่าทางทีมงานต้องเป็นคนวัดเอง
อืม
ประมาณนั้น อันนี้ก็เรียบร้อยครับ
อืม
ผมก็ต้องใส่ออเดอร์คุณเป้เข้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับสำหรับแจ็คเก็ต bespoke Liverano
ครับ อืม จัดไป ราคา sport jacket bespoke ก็จะอยู่ที่เท่านี้ สูทก็จะอีกเป็น สองแสนห้า
สองห้า
ห้าพัน โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ Liverano Trunk Show นะครับ ซึ่งรอบหน้าที่มีการจัด Trunk Show ที่ The Somchai เนี่ย ผมก็จะได้ตัวเนี้ยเป็นตัว Final Delivery ก็คือเสร็จมาเลย แล้วก็ตัวผ้าที่เพิ่งจัดไปเมื่อกี้ก็จะเป็น First Fitting นะฮะ รอบหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะมางาน Liverano นะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Instagram ของร้าน The Somchai นะครับเขาก็จะมีการอัปเดตให้ตลอดว่าช่วงไหนที่จะมีการจัด trunk show นะครับซึ่งก็จะจัดแบบ ทุกๆประมาณ สามถึงสี่ เดือนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ